คนเนี้ยเปิ้ลจะเลือกคุณดำรงพุตานเปิ้ลก็ขีดกากบาทไปเลยเปิ้ลจะเลือกคนนี้เปิ้ลไม่เลือกคนนั้น
อ่า อ่าอ่า นั่นแหละ แล้วที่นี่เขามีเขาซื้อเสียงมาถึงที่นี่ไหมมาแจกเงินคนไทยไหม
อ๋อไม่มีค่ะ หัวใจของคนเราขอขออภัยมันอยู่ข้างซ้าย
อือฮึ
ทำไมบางทีมันไปเจ็บข้างขวาล่ะ
คือหมอให้ดูภาพเนี่ยเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าจริงๆโรคหัวใจไม่จำเป็นต้องเจ็บแค่หน้าอกจริงๆเจ็บได้ตั้งแต่กรามบางคน
ฮะ
กรามจนถึงลิ้นปี่
ของความเป็นมาของโขนพระราชทานในมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
มาร่วมกันภาคภูมิใจนะคะ และรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้คู่กับความเป็นไทยของเรานะคะ
น้ำอัญชันธรรมดาเนี่ยเขาจะมีหลายสูตรมากคุณแต่วันนี้พี่เปิ้ลนำเสนออันนี้น้ำของสูตรองค์พระเทพ
ค่ะค่ะ
ท่านก็จะใช้ตะไคร้น้ำอัญชันผสมกันแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมที่ดิฉันก็จะนี่มะนาวมะนาว
งดงาม นี่คือมะนาวยักษ์
ก็บีบเข้าไป
บีบมะนาวยักษ์
บีบเข้าไป บีบเข้าไปจากสีน้ำเงินคุณผู้ชมเห็นหรือยัง
เปลี่ยนสีได้ค่ะ
เห็นไหมจากสีน้ำเงินเห็นเปล่า
จากสีน้ำเงิน ด้วยการเติมมะนาว
นี่เป็นสีม่วง การขอใบเขียวที่เมื่อกี้น้องกิฟเราพูดกันหลังไมค์ว่ามันมีได้หลายวิธีหลายช่องทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อือหืออือหือ
ที่เขาบอกมีโควต้าของใบเขียวที่ให้คนทั่วโลก
ประเทศ ทีนี้การขอใบเขียวก็จะได้สามารถขอผ่านทางครอบครัวได้
อืม
อันแรกนะคะ อันที่สองก็คือผ่านการทำงานนายจ้างสามารถขอให้ลูกจ้างได้
อืม
อันที่สามก็คือจะเป็นขอใบเขียวผ่านทางการช่วยเหลือ เช่น ถ้าเราตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม เราสามารถขอ U Visa ได้
ความฝันของหลายคน ที่ได้ท่องเที่ยวได้เห็นสิ่งใหม่ๆอาหารที่ไม่เคยลองทาน ตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์ในชีวิต และที่นี่คือเมืองไทยค่ะ เปิดโลกเที่ยวไทย สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเปิ้ลอนามานกับรายการท่องโลกสดใสพาคุณไปเที่ยวทั่ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยค่ะ วันนี้เปิดโลกเที่ยวไทยพาคุณไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้ก็พามาหลังจากที่เราได้เรียนกันไปนู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะทีเดียวแต่มาตรงนี้มาแวะทานข้าวก่อนค่ะมาในช่วงชวนชิมอิ่มก่อนนอนวันนี้แน่นอนอยู่ที่นี่
อาหารร้านครัวมาลีจะเป็นยังไงนั้นเราเข้าไปชิมกัน วันนี้มาถ่ายทำรายการเปิดโลกเที่ยวไทย และที่ตรงนี้ก็คือพระตำหนักเขาค้อ นี้รายการของเราได้รับเกียรติจากห้องอาหารศาลาไทยที่ไกลมากถ้าบอกว่าจะบอกว่าซานดิเอโกคนจะตกใจ ปีกไก่ ทอดสมุนไพรกับน้ำจิ้ม The Last Hot Sauce ฉันอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนีย และอยู่ตรงที่เขาเรียกว่าไทยทาวน์ย่านไทยทาวน์นี่เราจะมีร้านอาหารไทยแลนด์พลาซ่า ทุกค่ำคืนของวันศุกร์เราจะเจอกันเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องความรู้มากมายกับรายการตรงนี้แหละค่ะ ห้าดาว แต่มีกาแฟโบราณ มีปาท่องโก๋ที่กินคู่กันตั้งแต่สมัยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว วันนี้จะมีผู้คนมากมายละมากมากหลายหลายตาค่อนข้างที่จะเยอะมากกับธรรมชาติที่อุทยานภูหินร่องกล้า และก็ตรงนี้ก็เป็นดินแดนของซากุระเมืองไทย หรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่ง คุณผู้ชมค่ะในช่วงแค่อยากรู้วันนี้ดิฉันพาไปรู้จักกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ แล้วก็ยังเป็นโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็นใจกลางเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ คุณผู้ชมคะมาถึงที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่ารักมากมายทีเดียวกับสาวๆต้องชอบแน่ที่จังหวัดราชบุรี แต่วันนี้พามาที่อำเภอโพธารามค่ะ ค่ะสุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตานะคะเขาเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็น นี่ตัวนี้มาใกล้เลย มา มาลูก มา กลับบ้านกลับไปเที่ยวเมืองไทยกันให้ได้ค่ะ เอ้ยชนเหรอ